ให้เราทำอะไร พี่ยุ้ยอยู่หน้าจอเพิ่มเพื่อนได้ไหมคะ ของพี่ของพี่ยุ้ยจุดแตะไปที่โปรไฟล์แล้วเพิ่มเพื่อนได้เลยไหมคะ
เพิ่มเพื่อน ครูยุ้ย <chuckles>
จะ
เห็นแต่ปุ่มแชร์
มีใครอยู่ที่หน้าจอครูยุ้ยไหมคะ มีตัวหนังสืออยู่ที่หน้าจอก็จิ้มไปที่รูปเขาเลยค่ะ
อ่ามีคุณธรรมพัฒน์
แล้วแล้วแตะเพิ่มเพื่อนได้ไหมคะคำว่าติดตามอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมคะ ติดตามได้ไหม
อ๋อ เราติดตามเขาอยู่แล้วค่ะ
จ้ะ
เป็นเพื่อนเก่าที่เข้ามานะคะ
อ่าแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ
คุณธรรมันพัฒน์ อ่า
มันมันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆตรงนี้ค่ะครูยุ้ยเป็นเป็นมืออย่างเงี้ยค่ะ รูปมืออย่างเงี้ยค่ะ เราเข้าเข้าร่วมสัญลักษณ์มืออย่างนี้นะคะ เข้าร่วมแล้วเข้าไปที่แตะไปที่มือก็ได้ค่ะควรจะเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ
มีแต่เป็นเพื่อนแล้วทั้งนั้นเลย
เฮียวิทย์ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนเราเข้าไป แล้วกดติดตามจะมันมีสัญลักษณ์สีแดง
อ่าพี่วิทย์ก็เป็นเพื่อนแล้วค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะมีไหมคะ
อ่า พี่วิทย์เป็นเพื่อนแล้วเข้ามาในไลฟ์ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ่า ไม่เป็นไร
แล้วกด
อันนี้คือตั้งใจ <chuckles> อยากมา
แล้วก็จะ
แบตเทิล <chuckles>
เราจะเห็นอย่างนี้ค่ะคำว่าติดตามอยู่ข้างล่าง แล้วก็เพิ่มเพื่อน
ค่ะ เห็นค่ะ ค่ะ
นี่เนาะเราก็เพิ่มเพื่อนซึ่งกันและกันได้
ทำแล้ว
ยินดีต้อนรับคนใหม่ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณกระแต อืม ค่ะ
จ้ะเราก็แนะนำสอนออนไลน์กันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
มีอีกนะคะแต่
อืม
คือคนเยอะมากในช่อง TikTok ที่เขาอะอยากมาได้รับความรู้นะคะ อยากมาได้รับความรู้แล้วก็อยากจะมีเพื่อนในช่อง
ค่ะ
TikTok แล้วก็เข้ามานะคะ คนไม่ออกไปไหนกันเลย เพราะว่า TikTok ให้ความสนุกและมีรายได้ ไม่ใช่แค่สนุกแบบ
อืมใช่
ไร้สาระนะ เป็นความสนุกแบบสร้างสรรค์คุณค่าแบบมีรายได้ด้วยค่ะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
บางคนก็ให้ TikTok ให้เงินรางวัลด้วยนะคะ แต่จะเร็วที่สุดจากการที่เรามีธุรกิจของเราอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
โอ้สวัสดีค่ะ บอร์ดบริหาร
อืม
Wisdom ครูพิงกี้นะคะ ส่งทั้งดอกกุหลาบนะคะ เราเราชอบเนาะสายเปย์เนาะครูยุ้ยเนาะสายเปย์เราก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
<chuckles>
เราก็จะแบบมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ อย่างของครูกระแตก็ตั้งช่องนี้มาสอนออนไลน์สำหรับมือใหม่เลยนะ
เยี่ยมค่ะ ค่ะ
มือใหม่แบบว่าเป็นคนที่พื้นฐานเลยค่ะ เราสอนแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วคุณไปต่อยอดได้นะคะ
อืม
ดีไหมคะแม่พัด
ค่ะ
เนาะแม่พัดใครเข้ามานะคะ แม่พัดล็อกเอาไว้เลยนะคะ จัดเลยค่ะ กดไปที่รูปภาพแล้วก็ขอติดตามอย่างนี้ค่ะ
<laughs>
แล้วก็เห็นแม่พัดน่ารักน่ารักแม่พัดมีคลิปน่ารักเยอะนะคะ อย่างของครูนุชอย่างเงี้ยโปรไฟล์สีแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เข้าไปนะก็เพิ่มเพื่อน เราอย่าหยุดที่ หนึ่งพัน คนนะคะ พอ หนึ่งพัน คนเราก็เริ่มแล้วทำยังไงให้ได้ สองพัน คน สองพัน คนทำยังไงให้ได้สามพัน
อืม
คนนะคะ นี่คือ
ค่ะ
กิจกรรมที่ TikTok ให้เราเพิ่มเพื่อนผู้ติดตามนะ ผู้ติดตามอ่ะ
แม่ดู <chuckles>
ไร้ขีดจำกัดค่ะพี่ยุ้ย และอีกช่องหนึ่งโปรไฟล์มันจะมีคำว่ากำลังติดตามได้แค่ถึง
อา
หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่น คน
อา
แต่คำว่าผู้ติดตาม
อืม
ผู้ติดตามไร้ขีดจำกัดเลยค่ะ ให้มากที่สุดนะ บอกเฮีย้วิทย์ด้วยเนาะ
โอ
เฮียวิทย์บอกว่าสวัสดีครับเนี่ยค่ะ เฮียวิทย์จะได้เพื่อนใหม่นะ พี่ต่อจะได้เพื่อนใหม่ อีกคนหนึ่งเรียกเฮีย เพราะว่าทำมะพร้าวครบวงจร อีกคนหนึ่งเรียกพี่ต่อนะ พี่ต่อต้องแนะนำตัวเองด้วยนะคะ พี่ต่อยังอยู่ไหมคะ พี่ต่อทำธุรกิจอะไร แต่ว่าเฮียวิทย์นะคะทำมะพร้าวครบวงจรเนี่ยค่ะ เราก็จะได้